สวัสดีครับ วันนี้แอดมินมีความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่กำลังเตรียมความพร้อมสู้ศึก Nations League 2022 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศฟิลิปปินส์หลังจากลงอุ่นเครื่องเมื่อวันเสาร์เอาชนะเจ้าภาพฟิลิปปินส์ 3-0 เซต โดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำทีมลูกยางสาวไทยลงฝึกซ้อมที่สนามสมาร์ทอานาเนตาโคลิเซียมสนามแข่งขันจริง โดยได้แจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันว่าในสนามมีแสงน้อยกว่าปกติ และคาดว่าสนามนี้ทีมไทยจะมีการปรับผู้เล่นเล็กน้อย เนื่องจากสนามแรกสาวไทยเจอเกมหนักต้องเล่น 5 เซตถึง 3 นัด และยังต้องเดินทางข้ามทวีปด้วย โดยเรียกตัวยูณัฐพรสนิทกลาง ตัวลิเบโรได้บินมาสมทบทีมเรียบร้อยแล้ว โดยโปรแกรมนัดแรกสนามที่ 2 นักตบสาวไทยทีมอันดับที่ 14 ของโลก จะประเดิมสนามพบกับทีมแคนาดา ทีมอันดับ 15 ของโลกในวันที่ 14 มิถุนายนนี้เวลา 14 นาฬิกา ส่วนนัดที่ 2 พบกับโปแลนด์ วันที่ 16 มิถุนาเวลา 10 นาฬิกา นัดที่ 3 พบกับญี่ปุ่นวันที่ 17 มิถุนาเวลา 18 นาฬิกา และนัดสุดท้ายพบสหรัฐอเมริกาวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งจากการเช็คสถิติเก่าศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ก่อนที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยทีมอันดับ 14 ของโลก จะเจอกับแคนาดาทีมอันดับ 15 ของโลกในเวลานี้ โดยทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้ว 1 ครั้งในรายการในปี 2021 และเป็นนักตบสาวไทยที่มีผลงานดีกว่านักวอลเลย์บอลแคนาดา ตัวแทนจากทวีปอเมริกาใน FIVB Volleyball Women's Nation League และนอกจากนี้หากย้อนเข็มไปในเวลาเก่าๆ ไทยและแคนาดายังเคยเจอกันมาอีกหนึ่งครั้งในศึก World Grand Prix Women เมื่อปี 2003 ซึ่งนักตบสาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-1 เซต สรุปแล้วไทยและแคนาดาเคยเจอกันมา 2 ครั้งในทุกรายการ และเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เก็บชัยชนะรวดทั้ง 2 ครั้ง สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย จะเสริมทัพผู้เล่นอีกหนึ่งรายนั่นก็คือณัฐพรสนิทกลางตัวรับอิสระจากนครราชสีมา คิวมินซีวีซีที่จะเดินทางไปสมทบกับทีมอีกคนต่อจากณัฐนิชาใจเสนตำแหน่งมือเซตและวัชริยานวลแจ่มตำแหน่งบอลเร็วอีกด้วย ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวไทยในวันพรุ่งนี้ เวลา 13:45 น.นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักตบทีมชาติไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ